โอเคสวัสดีครับวันนี้วันที่2มีนาคมนะครับ ก็ อันนี้ก็คือที่ผมลงไปคลิปก่อนหน้านี้ฮะเกี่ยวกับ การเลี้ยงไส้เดือน ที่อยู่ร่วมกับพืชนะฮะ ก็ลองเข้ามาดูใกล้ๆดูฮะมันจะเป็นต้นเห็นมีในคอมเมนต์บอกมาว่าเป็นต้นฟักทองนะฮะ ก็จากตอนแรกมันอยู่แค่นี้ฮะผ่านมา1เดือน ก็ ประมาณนี้ฮะ ก็ใหญ่ดีฮะ แล้วก็ที่ผมสังเกตในเบดดิ้งนะฮะ ก็คือรากฟักทองเขาก็จะมา ทั่วทุกระหงระแหงแล้วก็ไส้เดือนก็ ทำก็ให้ปุ๋ยได้ดีนะฮะ ก็คือข้างบนเป็นขี้แพะแล้วพอปาดลงไปก็จะเป็นมูลมันครับ นี่ครับเยอะๆกันอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมีรากเลย ซึ่งผมก็เลยคิดว่าจะทิ้งไว้โอ้ตรงนี้มูลสวยมากครับ ทิ้งไว้ให้ ขี้แพะที่เขากินไม่หมดนะทิ้งไว้ให้เขาเติบโตอีกสักพักหนึ่งครับเพื่อจะดู เผื่อจะได้ฟักทองมาด้วยฮะก็อันนี้ก็จะทิ้งไว้ก่อน ผมก็จะมาเก็บอันนี้ บ่อนี้ก็เพิ่งเปิด มาตอนแรกก็ปิดคือเวลาผมปิดผมจะปิดครึ่งเดียวนะฮะ ก็ อันนี้จำได้ว่าสัก 2-3 อาทิตย์นะก็เป็นมูล แล้วก็จะมีน่าจะเป็นพวกแตงหรือแตงโมหรือฟักทองที่ขึ้นอีกแล้วนะซึ่งผมก็จะ คงจะไม่ได้เก็บไว้ เพราะมันยังเล็กอยู่ ก็เดี๋ยวผมจะปาดให้ดูนะวิธีการเก็บของผม นี่ฮะเป็นมูล ที่ร่วนมาก โอ้โห ขี้แพะนี่มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า คือถึงมันจะ บางทีเป็นเม็ดย่อยไม่ได้ก็จะทำให้ ดินมันร่วนแทนนะฮะหมายถึงว่ามันจะไม่แน่น ก็ดี โอ้โห กินกันเรียบใช้ได้นะอันนี้ก็เป็นมุ้งลวดนะฮะแล้วก็รองด้วย กระสอบ เริ่มเจอตัวแล้ว โอ้อยู่นี้เต็มแล้ว เนี่ยปาดทีก็เจอที แล้วผมก็พยายามไม่ให้โดนเขาเท่าไหร่นะก็คือเอาเฉพาะบนๆไปก่อน ให้เขามุดลงไปก่อน โอ้ตรงนี้ร่วนมาก ก็เดี๋ยวผมคงจะไปร่อนนะครับ ในปริมาณนี้ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนท่านั่ง ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไร อัปเดตเดี๋ยวจะถ่ายเพิ่มแล้วกันนะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม